ศูนย์ข่าว SMN News Khaoded 77 จังหวัดข่าวทั่วไทยชมได้ทั่วโลก วันนี้พาไปที่จังหวัดสงขลา ตม.สะเดาสั่งปิดด่านย้ายจุดรับคนไทย จากมาเลไปปาดังหลังพบผู้ติดเชื้อ หก ราย วันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายจารุวัฒน์เกลี้ยงเก่า ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาพร้อมด้วยนายแพทย์อุทิศศักดิ์หริรัตนกุล นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสงขลา และพันตำรวจเอกมานะนาคทั่ง รองผู้บังคับการ ร่วมแถลงข่าวกรณีจังหวัดสงขลาพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้น สี่ ราย ในวันนี้ผู้ติดเชื้อใหม่ทั้ง สี่ รายเป็นผู้สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อรายเดิม ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองสะเดาที่ตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า วันที่ ยี่สิบ เมษายนที่ผ่านมา โดยกลุ่มผู้ติดเชื้อใหม่เป็นเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ศูนย์และด่านตรวจคนเข้าเมืองสะเดา ซึ่งก่อนหน้านี้พบเจ้าหน้าที่ตม.ด่านสะเดาติดเชื้อวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หนึ่งราย และวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน หนึ่งราย รวมกับที่พบใหม่ สี่ ราย รวมเป็น หก ราย จึงมีความจำเป็นต้องย้ายจุดรับคนไทยจากมาเลเซียมาปะดังเบซา การดำเนินงานควบคุมป้องกันโรคในกรณีนี้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสงขลาพร้อมด้วยสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ สิบสอง สงขลา โรงพยาบาลสะเดา โรงพยาบาลปะดังเบซา ด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศสะเดา สำนักงานสาธารณสุขอำเภอสะเดาและหน่วยงานในสังกัดพื้นที่ ได้เก็บตัวอย่างส่งตรวจเพาะเชื้อในกลุ่มผู้ที่สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยติดเชื้อและเพื่อนร่วมทางในด่านตรวจคนเข้าเมืองสะเดาทุกคนแล้ว
จริงๆกับเขาอยู่แค่สองคน แต่เรื่องลักษณะของที่ทำงานผมคิดว่ามันเป็นลักษณะมันมีพื้นที่สาธารณะพื้นที่สวนสาธารณะหลายๆพื้นที่นี้ก็อาจจะเป็นจุดที่จะทำให้เกิดการก็คิดว่าตอนนี้เนี่ยเราดำเนินการตามมาตรฐานเพื่อลดการแพร่กระจายของเชื้อแล้วก็เราก็ไปควบคุมเข้าไปติดตามหาผู้สัมผัสให้ครบนะครับขอบคุณมาก
เนี่ย เราได้มีการนำกลุ่มเสี่ยงไปเพาะเชื้อ สามสิบหก คนสรุปอีกครั้งนะฮะสามสิบหกคนสามสิบหกคนในสามสิบหกพบว่าเป็นผลบวกสี่นะครับนี้เมื่อวานนี้เราก็ได้ไปเอากลุ่มที่ อยู่ในสถานที่ทำงานเดียวกันนะครับ มาเพาะเชื้อเพิ่มเติมอีกสี่สิบแปดราย